พ่อสง่า วัดเขาไม้แดงชลบุรี ผู้สืบสานวิชาเจิมมือแม่โพสพ วิชาเบิกพระแม่ธรณีขายที่ เกจินักพัฒนาศิษย์เอกหลวงพ่อยงยุทธ วัดเขาไม้แดงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มีอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเข้มขลังวิชาอาคมคือพระครูธรรมกิจโกวิท หรือหลวงพ่อยงยุทธธรรมโกสโล อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองชลบุรี ผู้มีเมตตาธรรมสูง มักน้อยถือสันโดษ มีพลังจิตที่เข้มขลังอาคมที่แก่กล้า นามของท่านจึงขจรกระจายไปทั่วทั้งภาคตะวันออก ที่สำคัญ ท่านเป็นหนึ่งในสุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสายวัดประดู่ทรงธรรม กรุงศรีอยุธยา พระเกจิร่วมยุคและเป็นศิษย์สำนักตักกศิลาแห่งนี้ มีอาทิ หลวงพ่อกีวัดหูช้าง นนทบุรี หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราช หลวงพ่อแทนวัดแก้วฟ้า อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี หลวงพ่อปื้มวัดสวนหงส์จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นต้น หลวงพ่อยงยุทธเป็นพระปฏิบัติดีและเก่งมากรูปหนึ่ง แม้ท่านจะไม่ใช่ชาวชลบุรี แต่คนเมืองนี้ต่างเลื่อมใสศรัทธา เพราะท่านเป็นพระที่เก่งมากๆในเรื่องวิชาอาคม และมีพลังจิตที่เข้มขลังแน่จริงๆ เคยได้ฟังเรื่องราวของหลวงพ่อจากศิษย์ใกล้ชิดซึ่งอยู่แถวพนัสนิคม เล่าถึงอภินิหารเกี่ยวกับตัวท่านมากมาย เรื่องกสิณจะเห็นกันบ่อยๆในหมู่ลูกศิษย์ ปัจจุบันวัดเขาไม้แดงมีพระครูวิสิทธธรรม โสพล หรือหลวงพ่อสง่าติขวิโร เป็นเจ้าอาวาส และเจ้าคณะตำบลบางพระเขตสอง ซึ่งท่านเป็นศิษย์สืบทอดพุทธาคมสายตรงจากหลวงพ่อยงยุทธ โดยเฉพาะวิชา เจิมมือณพระแม่โพสพ ตำรับโบราณที่หลวงพ่อยงยุทธได้รับถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก และถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อสง่า ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย อีกหนึ่งวิชาของหลวงพ่อสง่าก็คือ วิชาเบิกพระแม่ธรณี ค้าขายที่ดิน ซึ่งเป็นวิชาที่ท่านเชี่ยวชาญมากอีกวิชาหนึ่ง หลวงพ่อสง่าท่านเป็นชาวชลบุรีโดยกำเนิด เกิดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านเข้าอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้ ยี่สิบเจ็ด ณ พัทธสีมาวัดบางเป้ง ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีพระครูสังฆรักษ์ ปิ้น ถามมิโก เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวินัยทรยงยุทธ ธรรมโกสโล เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระประหลัดบุญศรี ปภากโร เป็นพระอนุศาสนาจารย์ ได้รับฉายาติ กะขวิโร ปัจจุบัน สิริอายุ ห้าสิบแปด ปี พรรษา สามสิบแปด เยาว์วัยท่านได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนบ้านห้วยกุ่ม ประสานราชวิทยา ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สำเร็จการศึกษาชั้นประถมปีที่หก เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า หลังอุปสมบท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สอบได้นักธรรมชั้นเอก สำนักเรียนคณะจังหวัดชลบุรี วัดเขาไม้แดง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สำเร็จหลักสูตรโรงเรียนพระสังฆาธิการส่วนภูมิภาค วัดสามพระยา กรุงเทพ และสำเร็จหลักสูตรพระนักเทศน์ประจำจังหวัดชลบุรี ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำเร็จหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำเร็จการศึกษาพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาจัดการเชิงพุทธ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการจัดการเชิงพุทธ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย งานด้านการปกครอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเจ้าวาดวัดเขาไม้แดง และเป็นพระกรรมวาจาจารย์ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเจ้าคณะตำบลบางพระเขตหนึ่ง ด้านงานการศาสนศึกษาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นครูสอนพระปริยัติธรรม วัดเขาไม้แดง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นกรรมการคุมสอบธรรมสนามหลวง หลวงพ่อสง่า ท่านมีผลงานด้านการศึกษาสงเคราะห์มากมาย อาทิจัดหาทุนการศึกษาสำหรับสนับสนุนพระภิกษุสามเณรที่ศึกษาพระปริยัติธรรมทุกรูป มีการจัดอุปกรณ์การเรียนการสอนหนังสือให้อย่างไม่ขาด มอบทุนการศึกษาให้แก่ผู้สอบไล่ได้ และมอบทุนการศึกษาให้แก่พระภิกษุสามเณรที่เข้ารับการศึกษาต่อณสำนักเรียนต่างๆ เพื่อได้มีทุนการศึกษาและพำนักอาศัยพอสมควร สนับสนุนส่งเสริมครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ให้เข้าสอนยังสถานศึกษาในชุมชนต่างๆในเขตตำบลบางพระ ในสมัยที่หลวงพ่อยงยุทธยังดำรงขันอยู่ มีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมาย มีเรื่องหนึ่งที่ท่านได้เคยกล่าวไว้ โดยมีศิษย์ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า วันหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่ง มาเข้าพบหลวงพ่อยงยุทธในระหว่างการสนทนา หลวงพ่อสง่าในสมัยนั้น ท่านได้คอยปฏิบัติช่วยเหลือหลวงพ่อยงยุทธ โดยวันนั้น หลวงพ่อสง่าได้ออกมาช่วยหลวงพ่อเช่นเคย แล้วหลวงพ่อยงยุทธก็ได้กล่าวต่อหน้าลูกศิษย์ที่อยู่ในเหตุการณ์หลายท่านในขณะนั้นว่า พระรูปนี้แหละที่จะเป็นเจ้าวาดรูปต่อไป หลังจากที่หลวงพ่อยงยุทธมรณภาพแล้ว หลวงพ่อสง่าก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดตามที่ท่านได้ทำนายไว้จริง หลังจากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อสง่าได้ยึดถือวัดปฏิบัติ และแนวทางการบริหารจัดการวัด เพื่อให้เป็นไปตามอุดมการณ์ของหลวงพ่อยงยุทธ โดยเน้นความสงบ สันโดษ ไม่วุ่นวาย เน้นการปฏิบัติ แล้วก็ไม่ละปริยัติเช่นกัน หลวงพ่อสง่าพร้อมทั้งคณะสงฆ์ของวัดเขาไม้แดง และเหล่าศิษยานุศิษย์ได้จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าถึงธรรมะ เช่น กิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นวันมาฆบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา การตักบาตรเทโว เป็นต้น โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน กิจกรรมการสวดมนต์ข้ามปี กิจกรรมการเทศน์มหาชาติ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมเพื่อทดแทนคุณเหล่าบูรพาจารย์ และสนับสนุนศิษยานุศิษย์จัดกิจกรรมเชิดชูบารมีครูบาอาจารย์อยู่เสมอ เช่น กิจกรรมการบำเพ็ญกุศลในวันชาตกาลและมรณภาพของหลวงพ่อยงยุทธ กิจกรรมสวดพระอภิธรรมและปฏิบัติธรรมเพื่อถวายแด่หลวงพ่อพุธและหลวงพ่อยงยุทธ บูรพาจารย์วัดเขาไม้แดงประจำทุกเดือน กิจกรรมไหว้ครูบูรพาจารย์วัดเขาไม้แดงประจำทุกปี ไม่เพียงแต่ภายในวัดเท่านั้น แม้แต่ภายนอกทางวัดเขาไม้แดงก็ได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนบ้าง เช่น ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาแจกทุนการศึกษาเด็กนักเรียนดี ที่ด้อยโอกาส รวมไปถึงนำคณะสงฆ์ร่วมมือทำกิจกรรมที่กรมการศาสนา และสำนักพระพุทธศาสนาได้ขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจมา อย่างเช่น ในช่วงเกิดการระบาดของโรค ได้จัดกิจกรรมออกโรงทาน ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาจากโรคร้ายเป็นต้น ถึงแม้ว่าปัจจุบัน หลวงพ่อสง่าท่านมีภารกิจที่มากขึ้น นอกเหนือจากการดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงแล้วท่านก็ยังมีภารกิจสำคัญในตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบางพระ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีที่จะต้องปฏิบัติแต่ท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องมาโดยตลอด ทั้งนี้ท่านได้นำความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวบ้าน และผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาจากทั่วสารทิศแม้กระทั่งชาวต่างชาติยังเชื่อถือนั่นคือวิชาการเจิมมือณพระแม่โพสพตามตำรับดั้งเดิมของหลวงพ่อจงพุทธสโล เกจิดังวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นเคล็ดวิชาโบราณที่มีความเชื่อกันว่าลงไว้แล้วจะไม่อดอยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครและยังป้องกันคุณผีคุณคนคุณไสยรวมถึงเสนียดจันไรต่างๆนานา สำหรับท่านใดมีความประสงค์จะมาเจิมมือสามารถมาได้ที่วัดเขาไม้แดงทุกวัน หยุดเจิมทุกวันพระ รับวันละหนึ่งร้อยห้าสิบท่าน รับบัตรคิวได้ที่หน้าโต๊ะบูชาพานครู ไม่มีการจองล่วงหน้ารับคิววันต่อวันเท่านั้น นี่คือ ประวัติ คร่าวๆส่วนหนึ่งของหลวงพ่อสง่า วัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรี ผมเอามาบันทึกไว้ในสื่อออนไลน์นี้นะครับอ่ะอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับหลวงพ่อสง่านะครับท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อยงยุทธนะครับ นี่ครับ